ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้ทำบายศรีถวายหลวงพ่อพระใสก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
รู้สึก ดีใจนะครับ และก็ เป็นบุญนะครับที่ได้มาในมื้อนี้นะครับ
รำถวายหลวงพ่อพระใส ในปีนี้หรือว่าหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของลูกหลานชาวหนองคายเอง ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าเยาวชนทั้งหลายที่ร่วมใจกันมา เป็นการ1ปีมี1ครั้ง เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อพระใสที่ ได้แผ่บารมีมาปกปักรักษาคุ้มครอง ลูกหลานของชาวหนองคาย ลูกหลานของหลวงพ่อพระใสให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่างๆ ทุกคนมาด้วยใจ ด้วยศรัทธาอย่างจริงๆ อย่างจริงใจ
แล้วสมแก้วคำกำไฟคอ
ในนามลูกหลานหลวงพ่อพระใสก็มีความรู้สึกว่าฮอดมือสงกรานต์เนาะก็ต้องเอาบักเบงมาถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อ
สาพพุทธิญาณยับละหยาบแยงยิ่งยอ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็พบเจอผู้คนนะคะมากมายเลยค่ะ เขามาด้วยแรงศรัทธาจริงๆค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ปลาบปลื้มมากๆเลยค่ะ
ฝูงขนอมปนดนิ้วนบเถิงยังกลางเกิงความเก้าเกษา มโนไม่มาใส่หมายว่าขอบุญคุณพลาวะพกยังกังขมอม ให้ถึงพร้อมที่สุขติงยันตี อีกถึงที่พานิลพานนั้นทนนา เอาตนแต่งตั้งดอกพวงมาลาเอาสินเอกิ่งผาคอมว่าไหว พระใสองค์เลิงเลิงลำคำของพระใสมองเฮืองสองฟังโขงพระใสยังผู้นั่งสร้างเสริมทรงโยงสองฟังโขง ให้ซ้ำแผ่นดินเดียวพระใสสัมพธรรมเหนียว คนเที่ยวไหวบ่วาง ฝากคงสองฟัง พระธรรมยัง จังงาม สมสัมวเทพดาปฏิทิตามาปูนแต่งถึงที่พิสูจน์ที่แสงวิสุทธิแต่งแปลงให้สักการลำลื่นคู่อ่านในแดนดาวสถิตนาวโพชายารามผู้คงเขตข้ามนกน้อมนับถือสมน้ำพระใสเป็นสื่อผู้นั่งแสนคือของเกียรตินั้นลำลื่นสิ่งงานในแดนดาวบัดนี้หอดข่าวสิเป่าสกาพระปาติมาตั้ง พระพุทธสมน้ำพระใส วิสุทธิ์เยี่ยมพาวิมุตติดวงวัดตามคุ้มค่าจังวา ของใส คุ้มค่าจังวาของ
มังคลตีนังมังคลันติวิสุทัง สหปันเทเวหิโพธิชยารามิปฏิทาปิตัง อิทิเตจะสามันนาคาตังพุทธาคุณาทาลัง จตุทิสิหิพุทธสาสันติหิ มานิก ปูจิตาสักตังเสยพุทธปฏิมังศิรสานามามิ เอตสานุภาเวนะนิทุกานิเจวังอาโรคาจา เวราจานิพยาจาสุขินังจาโหนังสา <laughs>